นี่ วันเกิดนี่
ไม่เอา รักกัน
แว่นแว่นก็มาหยิบมาให้แม่
ไม่เป็นไร
รักกัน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 ทางพูนขี่คอทางพูนขี่คอ
ให้แว่นยังเดี๋ยวเขาเอาแว่นให้แม่
มารีให้น้องขี่คอมารีนั่งเฉย
มารีนั่งเฉยๆก่อนเดี๋ยวไปเก็บไปเอา นี่ สามีเราเอง แล้วก็มารี นะคะต้องตั้งแบบนี้เหรอ มารี
ตั้งตั้งให้มันอยู่เฉยๆอะ
ไปงานวันเกิดใคร
บอกก่อนสิ
ฮะ มารีไปงานวันเกิดใครกินไหม
กินไหม กินไหม
กินไหมกินขนมไหม
บอกก่อน บอกก่อนที่
เอ๊ะไปงานวันเกิดใครเนี่ยฮะ ฮะ
บอกก่อนขอก่อน
ไปงานวันเกิดใครครับ
ขอก่อนขอก่อนโฮก่อนโฮก่อน โฮก่อน
ไปงานวันเกิดใคร
ขอเขาก่อนที่
รีบไปงานวันเกิดใครขอสัมภาษณ์หน่อย
ขอก่อนที่ขอเขาก่อนที่เดี๋ยวเขาให้กิน
บอกก่อน บอกก่อนรีบไปงานวันเกิดใคร
ขอเขาก่อน
พูด ห้าสี่สามสองเริ่มรีบไปงานวันเกิดใคร บอกก่อนแม่ถือขนมมาดิ แม่ถือถุงมาดิ
ไม่เอาขี้เกียจ
กินหรือเปล่า นี่มาดิ กินหรือเปล่า
แล้วก็อยู่หมวกไอ้พูน
เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
ขอเขาก่อน ขอเขาก่อน
นี่ไปงานวันเกิดใครเนี่ย ฮะ ใส่หมวกดีๆอ่าให้มันตรง
บอกก่อนไปงานวันเกิดใคร บอกก่อนไปงานวันเกิดใคร
เอาไหมกินไหม
นั่งลง
กินไหม
ๆนั่งลงนั่งลง
นั่งลง
กินไหม บอกก่อนโฮก่อน
ไปงานวันเกิดใครบอกก่อน
โฮก่อน บอกก่อน
บอกก่อนวันเกิดใคร
ทำ
ข้างข้าง
เอาหรือเปล่านั่งลง
ไปงานวันเกิดใครนี่
บอกก่อน
นั่งลงดีๆเนี่ยนั่งลง
บอกก่อนเร็วบอกก่อนได้พูนแย่ง
บอกก่อน บอกก่อน
ให้พูนดีกว่าวะ
บอกก่อน
กินไหม
บอกก่อน
เออดังดังเที่ยง
ให้หรือเปล่า
เออดังดัง
เอาดังๆวันเกิดเกมเหรอ ใช่ไหม
เออ
เออ
เออเออเออกินไหมกินไหม
ไปงานวันเกิดเกมใช่ไหม อ๋อ ไปกับใครมั่ง อ๋อมารีแล้วก็ใครอีก พูนไปไหม ไอพูนไปไหมไป <laughs> อายุล่ะ โอเค
ฟ้าแล้ว
<laughs> ไอฟ้าล่ะไปไหม
เออ
โอ
เออที่เลือกเลือกเออ
้ โอ้
เออ
โอเค ไปซื้อเบียร์ก่อนก็ได้พ่อยังไม่เสร็จ
โอเค อ่าอยู่นั่งเฉยๆอ่ะ
โยไปงานวันเกิดใคร ฮะ
ใครอ่ะ
งานวันเกิดใครนะ
บอกดิ
โยไปงานวันเกิดใคร
หืม
หืม โยไปงานวันเกิดใครเนี่ยบอกดิ เมื่อกี้บอกแล้วนะ วันเกิดเกมเหรอ
เจอใครครับหืมหืมใครนะ เจอใครนะเมื่อกี้
อยู่ไปวันเกิดใคร บอกก่อนไปงานวันเกิดใคร
กินเค้กเปล่ากินเค้กเปล่าพายุ เค้กสตรอเบอรี่กินเปล่าเนี่ยกระดิกหาง กินอะไรพายุ งานวันเกิดใครครับ ฟ้าเป็นงานวันเกิดใคร ไปดู <laughs> พายุอ่ะ พายุว่าไงครับ ทักทายหน่อย พายุไปงานวันเกิดใครครับเนี่ย ฟ้านี่มาเดี๋ยว งง คือทำหน้าเขา วันเกิดใครครับผมสายฟ้า อืม งานวันเกิดใครอ่ะ หันหน้ามาดิ <laughs> ทักทายหน่อยทักทายหน่อยสายฟ้า สายฟ้าครับ ทางนี้ทางนี้ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
บอสพ่อสั่งใหม่มากินได้ไหม
ได้
ใครรักทองไม่ยุก็ไปจำนำก็เหอะ ไอ้ห่าหมา <laughs> ดูอะ
ได้
เออฉัน
โอ้โห
เออฉันแล้วกูก็ไม่ตอบโต้ใครอีก
มาเนี่ยทำไมไม่ใส่ดีๆพอพอ
กูนึกว่ามึงชอบ
มา
เออ
เดี๋ยวไปมา
ไปดูไป
ใส่กรอบเลย
ปล่อยท้องดีกว่า
บอกไว้อ่อน
เออเก็บว่าแม่กูฉัน
ยังไงวะโต๊ะเนี่ย งงเลย
พ่อข้าวเลยปะล่ะ ฮะยัง
พอพอจะโดนโต๊ะรอดมา
ใส่หมวกครับใส่หมวก
อืม ให้ยุดีกว่ามั้ง
บายแม่บอกให้เยอะ
ใครเอาสร้อยทองอายุไปจำนำวะ
เอาภาษาหายเลย
พ่อกินเลย
แต่งตัวเหมือนเขาจะบอก
อะไรนะ
ไม่แต่งตัวเหมือนเขา ไม่ให้กิน เฮ้ยเจ็บหัว
อันนี้ใส่ก้างนะพ่อ พ่อเปิดเบอร์หนึ่งก็ได้
ที่ หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ไม่เป็นไรลูกซื้อให้กินได้
ถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
พ่ออะไรบอก
นี่ไง
วัดเขาทำเทียม
เดี๋ยวไปเลย
ตั้งอยู่ในตำบลอู่ทองอำเภออู่ทอง
ปลาเนี่ย นี่ปลาอะไรนะ
จังหวัดสุพรรณบุรี
ที่
ปลาดอรี่
โดยด้านบนภูเขาทำเทียมเป็นพื้นที่
นี่ไงที่นี่ไง
นั่นแหละต้มไปเลย
ของกรมป่าไม้ค่ะ
อ๋อมันมีต้มอยู่แล้วนี่
เอา
ใช่
พอใส่แล้วก็ต้มกิน
พ่อ
บริเวณโดยรอบ
เพราะว่า
กิน
วัดเขา
หัวปลามันไม่
หัวปลาแซลมอนนั่นน่ะ
ทำเทียมอู่ทองสุพรรณบุรี
หัวปลามันไม่ค่อยมี
ยังอยู่ในระหว่างการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมและพื้นที่บางส่วนให้
นี่เนี่ยมันต้มแล้วเนี่ยเห็นไหม
ใช่
สวยงาม และเอื้อต่อการมาท่องเที่ยว
ครบ
แต่นักท่องเที่ยวก็สามารถ
นี่ก็นั่นไง
วางเลนเดีย
มาเที่ยวได้ตามปกตินะ
ทำไง
ใช่เดี๋ยวเขามาให้กิน
คะ และอีกไม่นานก็จะมีทางเดินกระจกยกสูงริมหน้าผา
หายเป็นมั่งบอกไอ้แกมอง
ใส่ให้ค้างก็
พร้อมสวนด้านล่างให้ได้เดินชม
ไม่ไอ้ของตัวเองอ่ะ
เอา
บรรยากาศริมหน้าผาด้วยค่ะ
ใส่ดู
วัดตั้งอยู่ที่เขาทำเทียม ซึ่งเป็นแนวเขาทางทิศตะวันตกของเมืองอู่ทอง
เอาละ ละ ละ
การที่มีการค้นพบศิลาจารึกภาษาสันสกฤตโบราณไว้ว่า
ละ มาแม่ลัง
อุสยคีรี แปล
ออกร่วงแล้ว
ที่มีความสวยงามพระพุทธรูปองค์นี้นอกจากมีความ
หมวกดึงลง ดึงลง
พ่อ
ไม่ลง
สวยงามแล้ว
มันรัดปะนะ
ยังเป็นประธานและเป็นหัวใจหลัก
ไม่ใช่ดัดเนี่ยร่วงแล้วเนี่ย
พ่อไม่ใช่พ่อไว้หลังหูดิ
ของการพระพุทธศาสนาแห่งนี้
อยู่ตรงนั้นมันจะเจ็บปะล่ะหลัง
สำหรับหน้าผาโดยรอบจะเห็นภาพแกะสลักเรื่องราวสำคัญทางพระพุทธศาสนาให้ประชาชนได้ศึกษาหาความรู้ด้วยค่ะ
ไม่เจ็บหรอกแต่มันร่วง มันร่วงตอนนั้นถอยล่นถอยล่นลง
เดี๋ยวสั่งมาผมบ้างนะ
เออ
เอามา บอกว่า
แม่
วัดเขาทำเทียม เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลอู่ทองอำเภออู่ทอง
ให้บอยเขาจัดเต็ม
จังหวัดสุพรรณบุรี
เอาแม่
แม่ไม่เห็นแม่ ไม่เห็นแม่
ทันแล้วนะ เอามาอีกรอบหนึ่งสามสอง
ไม่เห็นเขาว่า Happy Birthday พี่
เอาใหม่เอาสิบแล้วกัน อ่ะตั้งท่าก่อนอย่าเพิ่งแปด หกห้า แม่เข้ามา
Happy Birthday แม่ไม่เห็นไม่เห็นแม่
อ่ะ
เออพอ
Happy Birthday ไม่เห็นนะ
แขนสั้น
อ๋ออยู่นี่อีก
แขนสั้นอันนี้มันจะเผ็ดๆหน่อยนะแต่อันนี้ไม่ค่อยเผ็ด
แม่ที่จะทำให้พี่เก่งกินก็ไม่ได้ทำนะที
อะไรนะ
นะ
เออ
ไอ้เก่งมันจะมาวันไหนนะ
สิ้นปี
ยี่สิบสี่ธันวา
วันที่สี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ธันวา มันตักดีกว่าเรา
มาเลยตักเลยพ่อ
เจนก็พาทุกคนไปนอนฟาร์มสเตย์ที่เข้าถึงธรรมชาติสุดๆ และยังพาไปชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบึงฉวาก และทริปนี้จุด checkpoint ของเราก็คือสามวัดสวยของสุพรรณบุรี
นี่ก็จะมีรถบังมาเลย
และจุด checkpoint แรกของเราในทริปนี้ก็คืออุทยานพุทธมณฑล
หรือ
ที่นี่เป็นเหมืองเก่าที่หลงเหลืออยู่ของการสัมปทานระเบิดภูเขา
พ่อถึงสี่
และไฮไลท์ของที่นี่ก็คือพระพุทธรูปแกะสลักที่หน้าผาหินองค์ใหญ่ ที่มีความสูงกว่า หนึ่งร้อย เมตร ที่มีชื่อว่าพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหรือหลวงพ่ออู่ทอง เป็นพระพุทธรูปสลักบนผนังหินแห่งที่สามของโลกมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลกันได้ค่ะ
ทางนั้น
ติดไหม มันกว้าง ให้มันติดไปแล้ว
ชื่อเดิมว่า เมืองท่าโรงและ
มีคนเมา
จึงทรงมีพระวินิจฉัยว่าชื่อเมืองโบราณแห่งนี้ น่าจะเป็นต้นเค้าของการเรียกชื่อเดิม
โอ้หมดแก้วแล้วบอย
ว่าเมืองสีเทพ ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมและศาสนาที่หลากหลาย ประกอบไปด้วยโบราณสถานในวัฒนธรรมทวาร
อ่า ก็ไม่เห็นหน้าการ์ตูนดิบอย
เห็นไหมฮะ Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Birthday to you Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
อ้าวขอให้ลูกรุ่งเรือง
วันนี้เป็นวันเกิดของลูกสาวนะคุณนภารัตน์ ใช่ไหมคุณนภารัตน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาเกิดวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะวันนี้ก็พ่อกับแม่ก็ถือโอกาสอวยพรให้ลูกทั้งสองซึ่งมีครอบครัวแล้วเนี่ยนะ
เอออ่ะ เกมหันหน้าออกนะ
หันหันหน้าเค้กมา มาเลยนี่พอชมอ่านะ
อ่ะนะเป่านะ
เป่าได้อธิษฐานกันนะ
หลังจากที่ หลังจากวันเกิดตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ตอนนี้ก็อายุก็
อย่า สามสิบสอง
สามสิบกว่าแล้วนะครับเขาก็มีครอบครัวแล้วนะ
สอง
แล้วก็ขอให้ลูกเนี่ยในฐานะที่มีครอบครัวแล้วนะให้มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
นึกสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกประการต้องการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จในความรู้สึกของพ่อของแม่ก็อยากให้ลูกเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีอนาคตมีความสุขฉะนั้นขอให้ลูกจงมีความสุข ทั้งชีวิต
ตลอดปีตลอดไป
ตลอดปีและตลอดไปนะอ่าโอเคนะ
สา ธุขอบคุณค่ะ
อืม อ่า
ขอบคุณค่ะ
เอ้ไม่ถึงมือ เดี๋ยวสุบัญชาเห็นก็สุบัญชาเล่า
ดอมา
โอเค
อันนี้นะคะเป็นเค้กฟองดองนะคะก็จะมาให้พ่อกับแม่เลือกว่าจะกินใครมีพายุสายฟ้าแล้วก็มะลิแล้วก็ตัวเกมเอง
ไหนชี้ ชี้ให้ดูบ้างใครบ้าง
อันนี้พายุ อันนี้สายฟ้าอันนี้เกมหอมหอมยาวๆแล้วก็มะลิ
อะไรทองพูนอยู่ไหนวะนะ
ไม่มี
รอก่อน
ไม่มีทองพูด
ตอนนั้นทองพูนยังไม่มาอ่ะแม่เออให้พ่อกันดี
อ่ะไปไปไปฟังน้องเลย
ไอพ่อ
กว่า
ได้พอจะกินอะไรดีอ่ะ
อ่ะ พ่อเลือกจะกินตัวไหนหยิบไปเลย
พอเลือกเลย
มันรักตัวไหนก็
เอามา
อืม
ตัวไหนใหญ่กูรักตัวไหน
อายุมึงเนี่ยอยู่ข้างหลังอายุมึงนี่แหละ อันนี้อันนี้ดึงไปเลยนะ
ยกเลยดึงขึ้นเลยนั่นแหละ
อ่าไอ
โอ้โห
อายุนี่
ดึงขึ้นเลยนี่พ่อถือนี่ไว้
เสร็จแล้วอายุ
อ่าไหนพ่อโชว์
อ่า
นี่
ถ่ายพออายุ
อ่า อ
อายุ
เอากิ่นเลยอะไร
า อ่ากินเลยเอา
เอาเลยอายุ
อ๋อ
แค้นที่สะสมมา
ที่กินมันเพราะมันแค้น
ทำได้
มันเยี่ยวรถ ทำให้เดือดร้อนต้องกำจัดมันซะ เดี๋ยวนี้มันก็มีความสุขของมันแล้วพอหลังจากถูกกำจัด
อ๋อเขากลัวจะกินไงถึงไม่ยอมกินข้าว
เอาแล้วนะ
อ่า
อ่า
กินเลย
กินเลยแต่มันเป็นนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ข้างๆพ่อเลยให้ออก
เออ
อ่า
กล้องเลย
อ่ะ เริ่มเลยฟอง
อ่าอะไร
เห็นไหม
ดอง
นี่นะ
เออ
อืม
กัดหัวเลย
อืม
เออกินหูไว้ก่อน
อืมค่อยๆอะไรวะ
<laughs> กินได้กินได้
กินได้กินได้หมดแล้ว
เนี่ย
อ๋อ
กะที่หมูไว้
ขอทิมหูไว้
อืม เดี๋ยว
อายุวางยา
อื
อ่า
มเดี๋ยวเอา
อื
อายุวางยา
เอาไอ้นี่เอากันนี
สองหูแล้วสองหู
ม
อายุ
่
แล้วเรา
วางยา
เกือบแล้ว
สองหูแล้ว
อืม ตอนนี้
ขนาดเป็นหุ่นยังวางยากู
นี่
ต้องคอ
ตอนนี้ เอาเอามันแค่นี้นะกินแค่หูนี่นะทีหลังมันจะได้ฟัง
หูมันไม่ดี
หูไม่ค่อยดีเอาละเอาใช้ได้
เอาแม่ให้แม่
อ่ะ แม่
อืมอืม
ตัวไหนเล็กล่ะ
แม่
อืม
ไม่เอาตัวเล็กแล้วกันเอาใส่ฟ้าตัวเล็ก
แม่กินใคร อ่ะเอาไป
อืม
เอาใส่ฟ้าตัวเล็กเออโห
จับตูดจับตูดเอานะ
มันติดกันมันติดกันเอออ้าว
แม่ หางหาง
เหตุผลที่กินไอ้สายฟ้าเพราะอะไร
คนรักไง
อ๋
นี่
อ่
อ
อันนี้ดึงออกก่
า
นี่
คนรักกันที่เนี่ย
อ่ารักแล้วถึงต้องกินใช่ไหมอ่า
ใช่เก็บกด <laughs> รักเก็บกด
เก็บกด
เดี๋ยวรอหางก่อนนะอ
เรียบ โอ้โหื
ม
แม่กินเป็นว่ะเขาใช้มือเด็ดเด็ด
เดี๋ยวเอาเอานวดออกก่อนนะ
กลัวกลัวสายฟ้าวางยา
เนี่ยของพ่อกินหนวด
เอานวด
หนวดแข็งปะ
แข็งดิ
ไม่เขานั่นไว้เขากันหลุด
ไม่ไม่ใช่หนวดหนวดเป็นไอ้นั่น
เนี่ย
เขากันหลุด
หนวดกินได้ นี่ไปนี่ไปนี่
เขากันหลุดนะ
นี่เดี๋ยวไว้นี่แม่ไม่เอาเลย
ไปนะ
อ่ะจบแล้ว
อ่า
เอาเถอะ
เอามา เดี๋ยว
เกมต้องรอตัวใหญ่แล้ว
ไม่เอา บอย ใครจะพิมพ์ให้
มะลิเอ้ยมะลิ
อ่ะ
กินในตัวหอมอ่ะ
มะลิมะลิ
กินในตัวหอม
อุ้ยเดี๋ยว
ในตัวหอม
แหม
อืม
อันนี้บอยบอกดิเป็นเค้กเลย
ฟองดอง
แหมอ่ะ
มะลิมะลิน้องมะลิ
อันนี้อ่า
นะบริวางยา
มาริมีตรงคอ
อืม
เป็นไง
อร่อย
เนื้อเยอะ
อร่อยมะลิ
เออ เออหมดแล้ว
แม่คุยโทรศัพท์อยู่
เห็นเห็นไหม่
นี
เห็น จะจะสังเกตดูว่าปลามันจะตก
พอ
อย่างนี้ต้องอย่างนี้ดิ
แหงขึ้นดิ
แต่แต่แต่ปัจจุบันนี้มันอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวของเก่งเดี๋ยวให้ให้มาก่อนให้มาถึงไม่ใช่วันเกิดก็
ใช่พี่พี่เก่งลองลองเมนูนี้อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเกมให้พี่
อ่าเราเมนูนี้แน่
ได้เลย
นี่แน่
หัว <coughs> หัวปลา
นี่แน่นี่แน่ รอให้เก่งรอให้ชุดเก่งมาก่อน
หัวปลาแซลมอน
นึ่งซีอิ๊ว
นึ่งซีอิ๊วของหนูเอง พ่อบอกว่าเดี๋ยวรอพี่เก่งมาก่อน
เนี่ยในชุดนี้แน่ แต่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 นี้นี่นี่ก็จะเก็บไว้ให้เป่ากันนะ อ่าจะเก็บไว้ให้เป่ากันเทคอายุเทสอายุ
พี่ต่ายจะไปไหนอ่ะ
เออ เออ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อซ้อนแต่งหน้าอ๋อ
ก็
สำลักสำลัก
ก็เป่าแล้วไม่ขึ้นอย่างพ่อ
อ๋อ
แล้วแม่ไปไหนแม่มาต่อ
แม่เร็วๆเดี๋ยวรอแม่มากัน
แต่แว่นให้แม่ด้วยแว่นแม่
พ่อพ่ออย่าเพิ่ง
อ้าวแม่นี่
อ่ะเอาแม่แม่อยู่เนี่ย
นี่นี่
เอาอะไรมาเล่นอีก
มาแล้วแม่
อืม
อ่าแล้วก็เป่า
อ่ะแม่
ไม่ต้องบอกนะอ่าดูอ่าถ่ายกล้องเตรียมเลย
ไม่ใช่ของพ่อสีเหลืองอ่ะ
ของพ่อเนี่ยของแม่เป่าอ่าดูดู
ทำไมไม่รู้
เป่าเป่า
เอามันจะมีอะไร
เอาไม่มีอะไร
เดี๋ยวนะ
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง เดี๋ยวนะ
แม่ซองไปที่แม่เลย
เดี๋ยวหนูใส่แว่นด้วย ถึงถึงกันยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แม่
แม่เข้ามาหน่อย แม่เข้ามาหน่อย
ไม่เห็นไม่เห็น
แม่อยู่แม่เข้าหน่อยเออบอยขึ้นบอยขึ้นตรงกลางหน่อย
บอยต้องไปอยู่หลังพ่อกับแม่
เออ
เห็นป่ะไม่เห็นนะ
เออ
อ่ะนี่บอยไปอยู่หลังพ่อกับแม่
ก็ให้คนถือกล้องมือสั้น
อืม
มาโทษแม่ไม่เห็น
หน้าแม่ไม่เห็นไหมเล่า
ไม่รู้ ตาไม่เห็น
เห็นยัง
อ่ะ
ตาย
อ้าวแสดง แสดงว่าดูเอานะแสดงเอาดูเอา ไปทบทวนเอา ไปทบทวนเอา
ไม่ใช่ แม่ นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
ยัง
แม่ที
แม่ทีนี่ ตรงไปตรงมา
แม่ ไม่ใช่ แม่เป่าไม่ดัง
นี่
อ่ะแม่เป่าเร็วๆแม่แม่ดูพ่อ แม่ดูพ่อเขาเป่าขึ้นเป่าลงได้
ของพ่อนะนี่ จะให้พ่อ ไปต่อหรือพอแค่นี้
อ่ะ
ดูนะจะให้ไปต่อหรือพอแค่นี้ดูเอา
อ่ะหนึ่งสองสาม
อ่า สาม
อ่ะ อ่ะแล้วแม่ดูอีกที แล้วแม่ดูอีกที
อ่าดูของแม่มั่ง
แล้วแล้วพ่อพลิกขึ้นให้ดูแม่ดูดิ
อ่าแล้วนี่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 ใจพอแค่นี้ก็ดูนะอย่างนี้ให้จะจะให้ไปต่อก็คืออย่างนี้
นี่แห ไม่มาบ้านหลายวัน รู้ไหม กินยากันหมดแล้ว
เออดีอย่างเงี้ยขอยาคนเดียวก็กิน
เหนื่อย
พ่อก็ทำขึ้นทำลงได้คนเดียว
เฮ้ยเหนื่อย
พ่อดีเหนื่อย
อ่า
เก็บไว้
เหนื่อย
เก็บไปเดี๋ยวเดี๋ยวใช้งานต่อไป
ปีใหม่ปีใหม่
แม่ว่าปีใหม่
เขาไปเคลียร์พื้นที่แล้วนะในสวนนะ เคลียร์พื้นที่แล้วในสวน
ตัดจนเครื่องตัดหญ้าหักอ่ะ
แล้วแล้วพอไปเคลียร์ตอนนี้แล้วแล้วอีกอีกเดือนกว่ามันจะ
เออ
ขึ้น
ตัดใหม่
ตัดไม้
เดี๋ยวไปซื้ออะไรกัน
อ๋อ